สวัสดีค่ะอยู่กับกุ๊กกูนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers Season ที่ 4 นะคะการเล่นตะลุยด่านในด่านที่ 272 นะคะเราจะไปดูกันว่าด่านที่ 272 เนี่ย ถ้าเราเล่น Cony ตัวเดียวมันจะเป็นยังไงนะคะ ว่องไวไหม เอาเป็นตัวไหนดีอะตัวนี้ละกัน Goddess Cony Goddess Cony ไปตัวเดียว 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 นางโจมตีเป็นหมูไหมเนี่ย เป็นหมูคณะไหมเนี่ย เสกดาวไปค่ะลูก เสกดาวไป เดี๋ยว ฆ่าได้สักตัวไหมลูก <laughs> โอ้ย จะฆ่าได้สักตัวไหม อ้าว ไดโนเสาร์มาช่วยอ่ะ ปาร์ต ชิวเบย ตอนนี้ Goddess Cony นะคะนี่ อยู่ข้างหลังด้วยความชิว แซลลี่นี่อีหุ่นกระป๋องนี่อยู่ข้างหน้าแบบ อ้าว มาอีกตัวแล้ว <laughs> มาอีกตัว เดี๋ยวก่อน <laughs> นี่มันอะไร ซับซ้อน ซับซ้อน ตอนนี้มี2ตัว <laughs> มา2ตอนนี้มา2 Goddess Cony Goddess Cony คะ อ้าว มากันใหญ่แล้วคราวนี้ นี่มันปาร์ตี้หรือเปล่า ปาร์ตี้ มีความเด้งด้วย Goddess Cony เด้งเด้งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ อ้าวลอยก็มา ลอยก็มา <laughs> Goddess Cony คือ เดี๋ยวนะลอยก็แจม เดี๋ยวเชื่อดิอีลอยตายเชื่อปะ เดี๋ยวดูนะโดน นี่เลือดไม่ได้ลดเลยนะฮะ ไปแล้วค่ะลอย <laughs> ลอยค่ะ ลอยมีความกากนะคะ <laughs> ไหนใครบอกลอยโหด ตายไปแล้วฮะ <laughs> ลอยสมชื่อ ดู Goddess Cony ด้วย อย่า Goddess Cony นี่ทำหน้าจริงจังอยู่ กำลังจะพิมพ์ว่าไม่ตายเร็วขนาดนั้น เหลือลอยไว้จริงๆ ก็เด็ดสวยเนาะ นางขี่โพนี่อะขี่โพนี่ แซลลี่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะ จน hurry up พูดเลย จน hurry up เลยเหรอ นี่ก็ยิงไกลได้อีกดู นี่หยุดสุดจอ สุดจอ แล้วดู skill ดิ ตกมาแบบ <laughs> เยอะมาก พูดเลย จะตายแล้วฮะ ปูเสฉวน บอสปูเสฉวน คืนที่มีดาวเต็มฟ้า ลองอย่างนี้ปะวะ <laughs> ฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอชื่อลองอย่างนี้ปะ คืนที่ดาวเต็มฟ้าใช่ไหม มาแล้ว ตายไปตัวหนึ่งแล้ว ดูดาวตรงนี้ดิโคตรน่ารักอ่ะ เดี๋ยวตรงเนี้ย ดูดิ น่ารัก ดาวน่ารักมาก ยังไม่ตาย ยัง เอ้า เดินแล้ว เดินแล้ว เดินแล้วฮะ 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 นางเดินออกมาแล้วฮะ โคนี่ก็เด็ดโคนี่ฮะ โอ้โห เจอสะพานดาวเข้าไปนี่ เห็นสายพานดาวไหม อย่างเยอะ ดูซิว่าป้อมจะแตกในกี่วินาที ปึ๊บ ป้อม เลือดไหลเป็นน้ำเลยค่ะ ป้อมคะ เลือดไหลเป็นน้ำ เอายัด missile ไป นี่แน่ <laughs> นี่ถ้าไม่มีตัวแท้งนะ น่าจะไม่รอด นี่รอดมาได้เพราะว่าแซลลี่หุ่นกระป๋องเลยนะฮะ พี่ขอพรเลยดาวตกเพียบ เออว่ะ <laughs> Creator ใช่ไหม โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในด่านที่ 273 ป่ะ <laughs> กับคนนี้ Creator นะ <laughs> ลืม โอเค วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Guess who's back again? Oh, they don't know.